โอ้
อยากอะไรล่ะเนาะคอยบ่ได้เจ้าใส่สีนี้มา สีขาวสีขาวใส่สีเหลืองมา
เจ้ากับบ่ใช่มาให้มันคู่กันเด้อยังมีบ่อยู่เฮือนน่ะ
มีแล้ว
โอ้ย น้องดาวบ่มีบ่ส่งแดงนี่ให้เอามาให้ช่างพุทธใช้ในมันคู่กัน <laughs> ไผว่าข่อยคือเห็นคนนุ่งอยู่ว่านั่นนี่มื้อน่ะบ่
บ่ได้ไปยืม
เนาะ <laughs> ไปแม่ไปยืมแม่ไปยืมแม่ก็เห็นนุ่งอยู่นะผ่านๆตาอยู่ส่งสีแดงนี่
เอาชิ้นก็ได้แล้ว
เออฮะ
เอาชิ้นก็ได้เอาเผาทาไหม อันชิ้นก็ได้
ให้มันแห้งก่อนผู้ช่วย อันตัวนั้น
ยาก
ให้มันแห้ง
ก็บ่ได้ทาเขากดทานี่ซื่อ
นี่ทาเสานี่คำเจ้าสิทาน่ะ ทาเสาขึ้นนี่ไปเบิ่งก่อน
ไปสิเกลือแล้วเนาะไปเกลือแล้ว
เพราะทาเสานี่เสาตัว เออน้องดาวเต็มนะตัววงกลางนะไว้สีขาว
อันนี้ที่นี่เนาะ
แม่น ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่เนาะเบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงพบพ่อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงไชใจเกินร้อยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่มเติมกะ อยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องดาวยังอยู่ในขั้นตอนการทาสีเนาะขั้นตอนการทาสีมื้อเช้านี้ก็เริ่มทาเริ่มหยังไปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมแล้วล่ะพี่น้องเนาะ หลายคนก็อาจสิยัง อยากเห็นว่าซั่นจ้ะเนาะ อยากเห็นอยากนั่น แล้วก็ หลายคอมเมนต์เนาะ ต่างๆนานาพี่น้องเอ้ยเฮาก็ อาจสิห้ามความคิดกันหลายคนบ่ได้บางคนก็ว่า ทาสีเปื้อนจังซั่นจังซี่มันก็ มีเปื้อนในเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะอย่าพาว่ากัน ตัวใดมันนั่นก็เฮาก็หาสีมาเก็บมันพอสีทุกสีเฮาจังจงไว้อยู่แล้วซื้อสีมานี่ <coughs> หลายสีอยู่พี่น้องเอ้ย หลายสีอยู่ หลายทางอีกซื้อเข้ามาเมื่อเช้านี่ซื้อเข้ามาเพิ่มอีก
นี่ก็ใช้ที่นี่คือกันหมด
คือกัน
คือกันนะ ใส่ชุดขาวมา
ว่าก่อนนุ่งชงอยากกระถือก็เลยได้หมดเลย
ถือกันกับมันสีรถเนาะ
เข้ากับสีเลย
เข้ากับสีเลยสีชงกะ เนาะ โอ้
อยากอะไรล่ะเนาะคอยบ่ได้เจ้าใส่สีนี้มา สีขาวสีขาวใส่สีเหลืองมา
เจ้ากับบ่ใช่มาให้มันคู่กันเด้อยังมีบ่อยู่เฮือนน่ะ
มีแล้ว
โอ้ย น้องดาวบ่มีบ่ส่งแดงนี่ให้เอามาให้ช่างพุทธใช้ในมันคู่กัน ไผว่าข่อยคือเห็นคนนุ่งอยู่ว่านั่นนี่มื้อน่ะบ่
บ่ได้ไปยืมมัน
เนาะ
ไป
<laughs> ไปแม่ไปยืมแม่ไปยืมแม่ข่อยเห็นนุ่งอยู่นะ
ไป
ท้อง
พันตาอยู่ส่งสีแดงนี่
เอาชิ้นก็ได้ดอกบ่เวียง
ส่งช่วยท้อง
เออฮะ
นะคันเอาชิ้นก็ได้เอาเผาทาไหม อันชิ้นก็ได้
ให้มันแห้งก่อนผู้ช่วย
ให้มันเช็ดก่อนยานะ
อันตัวนั้น
แล้วก็บ่ได้ทาเขากดทาอะไรนี่ซื่อ
ให้มันแห้ง นี่ทาเช้านี่คำเจ้าสิทานน่ะ ทาเสาขึ้นนี่ไปเบิ่งก่อน
ก็บ่ได้ศึกษาแล้วเนาะศึกษาแล้วก็
เพราะทาเสานี่เสาตัว
เขาแต้ม
น้องดาวเต็มนะตัววงกลางนะไว้สีขาว
อันนี้ที่นี่เนาะ
แม่น
งานมันนี้พ่อแม่สิเอ้ย ว่ามาจะได้โอ้ยจะได้เด้เนาะ บ่ชอนจะได้เด้บ่ชมผู้ช่วย
มีช่องก็ยืมชิ้นมาก็ได้ดอก
โอ้ยก่อนจะลงจงว่าถือปานยังหมดนี่
เจ้าหูจักเขาบ่บอกกัน
ก็จะก็มาเวียงว่า มือเลยใช้สีน้ำตาลได้ปะ
เออ
เดี๋ยวเขาก็
ใช่เลยเนาะ
หาแล้ว
โพบุญคนหาแล้ว ช้างเองมาใช้โชคมาใช้ยังคนหาอยู่
ชมวันนี้ก็ไม่ได้เพลงแล้ววันนี้ก็ชินุ่มไม่ใช่กัน5,000
ส่งยัง5,000
5,000 กีบได้เลยค่ะ
ไปซื้ออยู่ไส
อ๋อมือสองเลย
มือส่งก็ยังมีตัว5,000อยู่บ่คุมื้อนี่
นี่
ว่าดอก
เชื่อนี่ก็ 5,000เลยกัน
เจ้าไปซื้ออยู่ไสผู้ช่วย
อยู่ที่โน่
มีใช้มือชองมาได้บ่เห็น
แต่ก่อนนี้จะใช้เชื่อมือสองไหม มันจะเพลง
โอ้
โอ้
4-5 หมื่นเลย
น้องอันน้องปัจจัยเรามีอันเครื่องอัน FC ฝากมาอยู่เราบ่กล้ามาเบิ่งโดดมีแต่ตัวเก่าๆยันหมู่เว้าเราอ่ะ
โอ้
โอ
ย้
ย
บอกเราเอามาลง
คอยว่ามาลดน้อง
เอามา
พอได้
ชายเอ้ย
อันยายเนาะ
ให้ช่างพูด ว่ามาช่างพูดโลด
พอได้นุ่งใช้สีใช้หยังนี่แล้ว
คอยบ่ได้เลือกได้ใช้บุญเลย
ไปบุญก็ได้ได้คอยนุ่งแล้วได้คอย
ใส่มาได้
พอได้อันมานั่นก็เลือกเอาตัวใดไผสินุ่ง
มาเปลี่ยน เปลี่ยน
บอกเรารถเรามามื้อน่ะ
พอได้เปลี่ยนเด้
มื้อนี้ยังบ่ได้เข้ามาบ่
เจ้าหามยังทอใช่ป่ะ
ข่อยใส่ได้มือสองมือสามไม่จักแล้ว
สีแดง
เฮ็ด
สุกไปก่อนน้องดาวอันกับเบื้องนะเอาออกเอายับเข้าไปพุ่น
ค่อยนุ่งทำแล้วค่อยคือตัวเพลงก็มีเงิน
มันใช้เนาะตู้
เพลงไว้ชื่อยาช่างให้เพิ่น
เป็นเชนอยู่ว่า 4-5 หมื่นว่าเอามาใส่ละ
ส่งช่างพูดตัว10,000น่ะ อันนี้แหละชื่อข้อมือทองแล้ว
เกิบนี่ก็5,000 กีบ
น่ะเกิดแต่มืองานช่วงเรือมืองานวันชาติเลย
บุญมันชา มีอยู่บ่ข่อยคือไปอยู่คือบ่เห็นวังตัว 5,000
มีไร
บ่มีเลย
นี่วะ
เจ้าบ่ได้รอ
บ่เวียงนะ ก็คือว่าคนบ่มีเงิน
ข่อยรอบ่ทั่วบ่
ว่าคนบ่มีเงินก็หาเลาะของทึกๆกันแล้ว
เฮ็ด
ปิดกันแล้ว
อันนี้นะอันนี้มาปูนะ
เอาอันผ้า
เอาครับ
นี่ในตัวถิ่มเลยนี่นะบ่ได้
ไปปูใหญ่
นี่ตัวจะปู
บ่มันอันนั้นอยู่ดอกเอาผ้าแพร่น่ะ
เฮ้ย มาเพเช็ดเอาก็ได้บ่ต้องปูตัวนี้บางทีมีบนใส่
เอาแพร่น่ะมาปูเอาแพร่มาอันนั้นเนาะ
บางทีมีบนใส่ก็มีได้ตัวนี้เจ้าแจ๋ว
แล้วก็ชอบโอนมา
เช็ดด้วยพอมันทันแห้งนี่ผู้ช่วย
มันทำให้เจ้าเช็ดเอา
ใช่นั่นจ้ะวันนี้นะฟองจ้ะวัน
โอ้ ปากเจ้าเป็น
เก็บมัน นั่น เก็บตังค์บ่ห้ามได้ทาได้
ห้ามฮะ
ทาได้ ตัวนี้
ทาสีขาวนี่
แม่ ทามาได้บ่ได้หาหมอบ่ตัง
ได้หามไม่บ่เรียนเพราะว่าสิเก็บไปเลยเด้
นั่นแหละจังว่าน่ะ
มันหามเลย
หาหมอก่อน
มาดาว
น้องดาว ถ้าบ่หามออกมันนั่นได้ มันยากได้ดุน
วางขึ้นเต็มไว้ในเทิง
เอาขึ้นเทิงก็ได้เก็บเครื่องน้ำเทิงเนาะ เก็บกันโต๊ะน้ำเทิงเนาะ
เก็บมันหนุ่ม
ตูตี
วางเทิงเลยก็ได้โต๊ะแผ่นนี้นะ
เอาแต่แผ่นมัน เอาให้มาวางกลางได้
ติดกัน
อันนี้ได้
เอายับเข้ามาอีกเนี่ยบ่ให้วาง ให้มันตรงกลางน่ะ ให้มันตรงเสากลางน่ะ จักหน่อยมันสีเตะ มันหนักเติบได้อันนั้น เอาวางให้มันตรงเสามัน แต่อันกโดนตีนมันเอาไว้
โอ้
โอ้ปูนวะ
ห้องบ่
คอยน่ะมามือแรกคิดว่าไม้ได้
คนห้อง
นั่นก็ได้
มันชินิมือต้องบอก
ยันสีตัวเทิงนี่จะถลอกไปอีก
โอ้ มันบ่ได้ของเบาๆได้นี่เนาะ
เอาตีนมันเข้ามาได้ ได้ดอก ได้ดอกอ่ะ เอาตีนตัวนั้นยับเข้ามาบัด
ยับเข้านี่
ยับกับพื้นนั่นแหละ
โอ้
พอไปได้
จะว่าเบาบ่เอามันตีนเลยไง
โอ้โห
โอ้ หนักและมีแต่ปีกแมงเมา
เลือด
ตั้งไว้นอกพี่ได้ใช้มื้อนี้แหละอันนี้นะ แล้วเราเอาไปทากำแพง
มีทำสีเย็นขึ้นหลายอยู่เนาะ
เอา
คนหมามันนอนมันไม่ได้
กันของส่วนแต่เอาลายดอก
ตัวมันต่ำก็ว่าเอาแป้งหน่อยเก็บเอา แป้งเงินตัวจางผุดนั่นไปนั่นเจ้าไปจุ่มแล้วจางผุด ชี้ตัวนั่นนะชี้เจ้าว่าเจ้าจะไปเก็บนะ
ยังกันอยู่ เจ็บเต็มมาเลยทาอยู่นี่พอดีเลยเจ็บที่ยังไม่ทำเต็มอ่ะ
พอเจ้าทาแล้วรถสีอันสีขาวของพื้นเจ้านี่ อันออกมาพี่นะใช้อันสามเหลี่ยมเจ้ากรีดนะ กรีดใช้จับเส้นจับเพียก
เอามันได้ไปเลยเนาะ
แม่
ได้
อ๋อคือไปที่ไปทา
แม่ที่เขาเบิ่งว่าเบิ่งเลยแล้วกะ มันมีรสชาติใหม่มาจากที่บ่
แล้วก็บ่ให้เทิงภาคบ่เลยเก็บเอาเนาะบ่เวียง
แม่นเลย
งาม
จะไม่ต้องห่วงนะจะหมดได้
เอาเฮ็ดของไฟของมันเอา
งามเลยนะมาได้ซอยนี่
พอดีตรงกับหัวตัวนี้บ่นี่ คอยตามเบิ่งตรงอยู่บ่กับหัวกระเบื้อง
ตรงกับโบกโล
นี่ เอาใส่กันกับหัวตัวเทิงนี่อ่ะ
ดีบ่
เฮ้ยสองคนมาจับกับผู้หนึ่งก็จับมันไม้สามเหลี่ยมมาเพียงเรา
มันเข้ากันเลยเด้อนี่เนาะมันบ่
เอาใส่กับหัวตัวนี้เลย
เพราะว่าตัวนั้นมัน10เซนตัวนี้8บ่เวียง
เพราะว่าตัวนี้เขาตัดสีขาวตัวอ่อนตัวขอบสีขาวอยู่แล้วนี่ ตัวดุมของกัน
ความสูงของมันที่มือคือจะว่าเลยเด้ออ๋ออันนั้น10อันนี้
มากี้
8
จะจับอยู่หันไหนน้องดาวเขาไปกรีด เช่น นี่แหละให้มันงามรถ
8เซนนั่น
ให้เจ้าทายมันแล้ว
เอาเลยบ่
หนากะโล10และหนา
หนา10ได้กระดูนะ
ลง
บ่ซิปกับยามันนั่นบ่ว่ามันต่ำในเบื้องนี่
ไล่มันได้กันเลยบ่
ไล่ใส่ตัวนี้เลยนี่มันให้มันเข้ากันเลยกับมัน กระโดนี่ เพราะว่าเบื้องนี้มันก็ต่ำอยู่แล้ว เอาทาสีขาวตับลงมาต่ำแล้วก็สีน้ำตาลตัดไปเลยมันเข้ากับตัวนี้ โอ้สะผาเพิ่ง <laughs> วางสามเหลี่ยมยังเป็นหูโป่งอยู่เนาะ โมเต็น ตลุ่มอ่ะนี่เส้นลุ่มอ่ะ
ดึงเพีย
ดึงเพียแค่ ดึงเพียแค่
ยืนยันไหมเถอะ
เนาะ ได้บ่
อืม ทาห้องพื้นก่อนรถอันจางคุณเด้อจาน ทาตัวห้องพื้นนี่ก่อน บานให้มันแห้งนะผู้ช่วยจังเก็บไปเลย แต่สีขาวแหละไปแล้วยังเก็บน้ำล้าง สีขาวมันอยู่เทิงอยู่แหละ ทาห้องพื้นก่อนแล้วก็มาจะมาห้องพื้นตัวนี้ ห้องพื้นตัวหนาใหญ่ ก็ยังเรือเบื้องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยังเรือเบื้องนี้แล้วอันนั้น อ่ะ คืออัน เอาไปแล้วบ่เป็ดคือบ่เห็นมัน เอาไปแล้ว <laughs>
คนตก
ขายบ่
คือปู
เออตก
อืม
คือปูแล้วเนาะเรามีความอยาก
ติดกิโลเลย อันนี้ก็ ไปแล้ว
พูด
แล้วสิ
บ่มีก็มีอีก
เพื่อน ทาเข้าไป
แล้วว่าเห็นหยังใช้ ชาวเท่าไร
เอามาพี่บัดนี้ช่างพุทธ
นี่ก็เท่านี้
มาทาห้องพื้นตัวนี้มันจังแหะ
ตัวหน้ามันนี่ได้จ้ะ
ทาไปแล้ว
มาใส่
ห้องพื้นน้ำมองผู้ช่วยพี่
ทางนี้ไม่ได้จ้ะ ใช่กันไหน
ไม่ใช่ยังมีอะไร
ทางในพุ่นบ่ใช่กะยะ
พอละ
อันนี้ได้จากมาใส่
ลงลุ่มเลยโลดแหละ
ไปเลย
แม่
ข้าวนี่ละจงทากันเลย มันยาวเก่งเอาจง
<laughs>
ใส่จงกันเลยบ้านเลย
อืม
เต็มเด้อตัวนี้
ใช่ ผู้ไปผู้ ไปพุ่นบันปะอันตัวสีขาวนี่ให้ผู้ไม้ทา เราทาสีนี่ไปเลยแล้ว ทาตีนมัน ให้มันแห้งก่อนค่ะเราทาใหม่นี่ไปทาเบื้องนะ ทาสีของพื้น
นี่นะเนี่ย
ไป ตัวนี้น้องดาวท่านในกี มากีนะแล้วน้องดาวนี่ มาเคลียร์ครับทางนี้ แม่มัน จันสี <laughs> โอคือกัน เพราะว่าสีเฮาถ้าเฮาซื้อใหม่โลดน่ะมันก็คือ อันแนวเฮามีเบอร์มันเนาะ เฮาไปเทียบ คำแบบว่าเพิ่นได้ซื้อมาแล้วเฮาไปเฮ็ดลำน้ำดังนะครับบ่มีเบอร์น่ะมันสิบ่คือ
โอ้ยเอาเป็ดไปแล้วเนาะ เด้อเด้อ
ไปแล้วมีแต่ขี่มันเนาะล่าง เฮ็ดให้งามก็สกปรกคือเก่าแล้วมีเป็ดเฮาเลี้ยงพออันดะโตละลายนี่มันบ่พอสิได้หยังนะ
ก็ได้นะได้ขี้เสียเฮือน
ขี่เฮือนนั่นแหละมีแต่เพิ่นแต่ของลุงแก้วก็เราสิ เอาไปง่ายไปเบิดแต่เรามัน ขึ้นแต่เฮือนแล้วอะ ง่ายป้าไปหน้าผู้บัดนี้แล้วอะ
น้องหาจะชื่อยัง
เออกินไอติมบัดนี้
ชื่อไอติม เย็น
ใช้ขนมนะ ให้ว่าไปซื้อขนมนะ ให้ลุงกินแน่
วิธีนี่
ให้ลุงกินแน่ขนมนะ
ขนมนะใช้ขนมได้
ใช้ขนมนะ ใช้ขนมนะ
ใช้ขนมหนูมือได้
เบิดแล้ว เบิดแล้ว <laughs>
คือเต้อ่าน
เบิ่งมันหนีบมือเด้อเบิ่งมันหนีบมือเด้อ ใช้ว่าไปเอามันนะครับ
พอไปแล้วไปให้เพื่อนหลังนั้น
วัดเอาก็ได้มันกลมกลืนกันเด็กหน่อยนี่ก็ได้แหละ
เอาโลด
มัน มาวัดเอามันใส่กันมันกลมกลืนกันเด็กหน่อยนี่ก็ได้แหละ
เอาตัว
แต่หากแต่ตัวในพุ่นน่ะสิต่ำกว่ามันสูงในตัวในพุ่นเนาะ ตัวเทิงพุ่นเสาเทิงพุ่นเสาตัวนี้นั่นอยู่เสาตัวนั้นน่ะนั่นกลัว ไม่อยากเมื่อหรอกอยากเด่นน้ำหมู่ไปโอที่ไปเด่นน้ำเพิ่นอยู่เพื่อนเพิ่นหมู่ไป จักหน่อยลุงสิไปหาไป
ไปยังใช่อยู่อ่ะ บอกกับเพื่อนสวย
เออ
ยืมได้เลย
เนาะมีลมนะบ่ดอน <laughs> ฮะ มีลมอยู่บ่ ไปสูบแล้ว
ก็มันมีลมนะ
ของเขาใช้โลกบ่พวกนั้นเขาใช้โลกมาเลยดิ ฮะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC เนาะเพียงเนาะถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้เบิ่งได้ชมนำกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะเพียงเนาะ ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วจังใดก็อยู่ดีมีแฮงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ